อ่ามาเบิ่งเต่ามาเบิ่งเต่าพ่อแม่พี่น้องออกมาแล้วโน่น สีงามเลยพ่อแม่พี่น้อง เต่าเต่าเต่า มานี่เร็วมานี่เร็ว เต่างามพ่อแม่พี่น้อง อีกตัวหนึ่งอยู่ในอันนั้นเนาะ ตัวนี้เพิ่งออกมาตอนนี้ นี่ เพิ่งคลานออกมาพ่อแม่พี่น้องตัวนี้ นี่นะ อ๋อโต โตปลากาใหญ่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเลาะชมเบิ่งนกต่อพ่อแม่พี่น้องนกแก้วงามๆไปกันเลย นกแก้วสีงามเลยพ่อแม่พี่น้อง แก้ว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  อีกตัวหนึ่งอยู่เนาะ สีงามขนาด อาจจะมีเสียงรถดังนะครับเด้อเนาะก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ อยู่ติดริมถนนฮะ แก้วแก้วแก้ว กินกล้วยบ่แก้ว ดื้อขนาดพ่อแม่พี่น้อง ส่วน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อก็ขอขอบมุกขอบใจหลายเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม บ๊ายบาย